ตัวเอง
อ่าเป่าให้ตัวเองนะ
จ้า ค่ะช่วยตัวเองก่อน
เออโอ
ตัวเองหายแล้วใช้ได้
้ คุณยายละม่อม
แต่ก็ช่วยอีกคนหนึ่งที่เคยเอารูปมาให้
เออเออ
ผมจะรอแต่ไลฟ์
อาจารย์ดูไงฮะ
เออเออเป็นยังไงบ้าง
คอยรับพลัง
เอ้า
ครับ
ก็มีแรง
ตอนวันนั้นครู หมอ หมอฝากน้ำอ่ะ ก็เป่าแล้วเขาอาการ อยู่ไม่ได้เลย แล้วยายก็ใช้ไอ้คาถาระงับช้างได้นอนหน่อย
เออ คาถาประกำช้างสะกดช้าง
จ้าจ้าจ้า
อ่า
เขาก็สงบโอ้ยโล่งไปที
ไหนตรงไหนควรทำอะไรควร
เขาเป็นอะไรอาการเขาเป็นอะไรครับ
เขาเป็น อะไรเนาะ
ต้นตลอดชีพ
เส้นอะไรอักเสบอ่ะหมอทุกโรงพยาบาลไม่รับแล้ว
อืม
ตายลูกเดียว
อืม
ก็เลย ประกาศทางไลน์แล้วหมอหมอชินเนี่ยเขารับอาสาไปดูแลให้
หมอชินปากน้ำนะ
จ้าจ้าหมอชินปากน้ำช่วยกัน
อ่า อ่า
เสร็จแล้วก็บอกว่า อู้แกแกใช้คาถาอะไรแกพลังจักรวาลหรืออะไร
เออเออ
อยู่ไม่ได้
อ๋อ
ร้อน แล้วไอ้
แต่เวลาไลฟ์สดทำไมมันช้าแท้
ภรรยาเขาก็โทรมาบอกไม่สบายใจทำไงเนาะ
ที่เป็น ว่าผมจะรับได้นะ
แล้ววันนั้นดูไลฟ์เขาบอกว่ามีคนหนึ่งเขาใช้ไอ้คาถาอะไรช้างเนี่ยฮะ
สามสี่โมง
ก็เลยลองเป่าให้เขาเขาได้สงบโอ้ดีใจ แต่ช่วยคนเดียว เพิ่งได้ช่วยคนเดียว
อันนี้ป่าทางออนไลน์เหรอครับ
ออนไลน์ค่ะ
ว้าว
มีรูปเขาไปดึงรูปออกมาแต่เราก็เป่าทางรูป
ถึงได้แกทำออนไลน์ได้
ว้าว
ไม่รู้จะช่วยยังไงอาจารย์
<laughs> อ่ะคนนี้รู้จักกันไหม
จ้า
คนนี้รู้จักกัน
โอ้สนิทกันมานานแล้ว
อ๋อ อืม
ก็ดีใจ บอกว่าพี่หนูไม่ได้หลับได้นอนเลยแกร้อนรนอยู่ไม่ได้
เออ
เออทำไงเนาะหมอชินก็บอกว่าเขาอัดพลังแรงจะได้ไปกระทุ้งโรคให้ออกเร็วๆไม่เข้าใจ
เออ เออ
ก็เลยเคยฟังอาจารย์อาจารย์บอกว่า รักษาคนนี้บอกคืนนี้เจ็บหนักนะ
อืม
ก็เลยเอาอันนี้ไปบอกเขาบอกน้องใจเย็นๆเดี๋ยวคงดีขึ้นเพราะว่า
อืม อืม
คาถากำลังไปทำงาน ก็เลยไม่รู้ช่วยยังไงก็เอานั่นไปแล้วก็สักพักไปถามเขาก็บอกว่า โอ้ค่อยยังชั่วได้นอนหน่อย
ว้าว อันนี้คุณยายละม่อมใช้คาถาสะกดช้างคาถาประกำช้างบทเดียวเหรอ
จ้า จ้าบทเดียวบทเดียวก็ไม่รู้จะเอาอะไร
ว้าว <laughs>
เคยฟังอาจารย์แล้วก็ลองทำดูสิเผื่อมันได้ผล
เออ
ก็ เขาเขาก็เออโอเคเขา สงบลงก็สบายหน่อย
อ่าเขาเป็นมานานแค่ไหนแล้วที่อาการนี้ก็เป็น
เกือบปีเป็นปีแล้วอาจารย์
อืม
เขาเรียกพลังไอ้อะไรอักเสบอะ
อ่า
ปลาย เส้นเกี่ยวกับสมองเนี่ย
อ๋อ
เคยเอารูปมาให้อาจารย์ดูอาจารย์บอก
เออ
ก็ตอนแรก
ที่เขานอนติดเตียงใช่ไหมผู้ชายคนนั้นอ่าอ่าจำได้อ่า
จ้าติดเตียงใช่ใช่ค่ะ
ติดเตียง
อ่า
ก็เลยได้ช่วยกันตรงนี้
โอ้โห สาธุด้วยสาธุด้วย
ค่ะค่ะ
ไม่ธรรมดานะคุณยายละม่อมเป็นเสกศาสตร์รุ่นที่เท่าไหร่ครับ จำได้ไหม
สามสอง
โอ้ จำเลขดิ <laughs> อ่ารุ่นสามสองปัจจุบันนี้อายุเท่าไหร่ครับ
ปีนี้ก็เจ็ดแปดแล้วค่ะ
โอ้โหนี่เห็นไหม
แปดแล้ว
รุ่นสามสองอายุเจ็ดสิบแปดนี่ อ่าบอกให้ตัวเองนะ
ค่ะ ค่ะช่วยตัวเองก่อน
เออโอ
ตัวเองหายเลยใช้ได้
้ คุณยายละม่อม
แต่ก็ช่วยอีกคนหนึ่งที่เคยเอารูปมาให้อาจารย์ดู
เออเออ
จะรอแต่ไลฟ์
ไงฮะ
เออเออเป็นยังไงบ้างครับ
เขา ตอนวันนั้นครู หมอหมอฝากน้ำอ่ะก็เป่าแล้วเขาอาการ อยู่ไม่ได้เลย แล้วยายก็ใช้ไอ้คาถาระงับช้างได้นอนหน่อย
เออ คาถาประกำช้างสะกดช้าง
จ้าจ้าจ้า
อ่า
เขาก็สงบโอ้ยโล่งไปที
ไหนไหนควรทำอะไรควร
เขาเป็นอะไรอาการเขาเป็นอะไรครับ
เขาเป็น อะไรเนาะ
ต้นต่อคลิป
เส้นอะไรอักเสบอ่ะหมอทุกโรงพยาบาลไม่รับแล้ว
อืม
ตายลูกเดียว
อืม
ก็เลย ประกาศทางไลน์แล้วหมอหมอชินเนี่ยเขารับอาสาไปดูแลให้
หมอชินปากน้ำนะ
จ้าจ้าหมอชินปากน้ำช่วยกัน
อ่า อ่า
เสร็จแล้วก็บอกว่า อู้แกแกใช้คาถาอะไรแกพลังจักรวาลเลยอะไร
เออเออ
อยู่ไม่ได้
อ๋อ
ร้อน แล้วไอ้
แต่เวลาไลฟ์สดทำไมมันช้าแท้
ภรรยาเขาก็โทรมาบอกไม่สบายใจทำไงเนาะ
ว่าผมจะรับได้นะสามสี่โมง
แล้ววันนั้นดูไลฟ์เขาบอกว่ามีคนหนึ่งเขาใช้ไอ้คาถาอะไรช้างเนี่ยฮะ ก็เลยลองเป่าให้เขาเขาได้สงบดีใจ แต่ช่วยคนเดียว เพิ่งได้ช่วยคนเดียว
อันนี้ป่าทางออนไลน์เหรอครับ
ออนไลน์ค่ะ
ว้าว
มีรูปเขาไปดึงรูปออกมาแต่เราก็เป่าทางรูป
เก่งได้แกทำออนไลน์ได้
ว้าว
ไม่รู้จะช่วยยังไงอาจารย์
<laughs> อ่ะคนนี้รู้จักกันไหม
จ้า
คนนี้รู้จักกัน
โอ้สนิทกันมานานแล้ว
อ๋อ อืม
ก็ดีใจ บอกว่าพี่หนูไม่ได้หลับได้นอนเลยแกร้อนรนอยู่ไม่ได้
เออ
เออทำไงเนาะหมอชินก็บอกว่าเขาอัดพลังแรงๆจะได้ไปกระทุ้งโรคให้ออกเร็วๆไม่เข้าใจ
เออ
ก็เลยเคยฟังอาจารย์อาจารย์บอกว่า รักษาคนนี้บอกคืนนี้เจ็บหนักนะ
อืม
ก็เลยเอาอันนี้ไปบอกเขาบอกน้องใจเย็นๆเดี๋ยวคงดีขึ้นเพราะว่า
อืม อืม
คาถากำลังไปทำงาน ก็เลยไม่รู้ช่วยยังไงก็เอานั่นไปแล้วก็สักพักไปถามเขาก็บอกว่า โอ้ค่อยยังชั่วได้นอนหน่อย
ว้าว อันนี้คุณยายละม่อมใช้คาถาสะกดช้างคาถาประกำช้างบทเดียวเหรอ
จ้า จ้าบทเดียวบทเดียวก็ไม่รู้จะเอาอะไร
ว้าว <laughs>
เคยฟังอาจารย์แล้วก็ลองทำดูสิเผื่อมันได้ผล
เออ
ก็ เขาเขาก็เออโอเคเขา สงบลงก็สบายหน่อย
อ่าเขาเป็นมานานแค่ไหนแล้วที่อาการนี้ก็เป็น
เกือบปีเป็นปีแล้วอาจารย์
อืม
เขาเรียกพลังไอ้อะไรอักเสบอะ
อ่า
ปลาย เส้นเกี่ยวกับสมองเนี่ย
อ๋อ
เคยเอารูปมาให้อาจารย์ดูอาจารย์บอก
เออ
ก็ตอนแรก
ที่เขานอนติดเตียงใช่ไหมผู้ชายคนนั้นอ่าอ่าจำได้อ่า
จ้าติดเตียงใช่ใช่ค่ะ
ติดเตียง
อ่า
ก็เลยได้ช่วยกันตรงนี้
โอ้โห สาธุด้วยสาธุด้วย
ค่ะค่ะ
ไม่ธรรมดานะคุณยายละม่อมเป็นเสกศาสตร์รุ่นที่เท่าไหร่ครับ จำได้ไหม
สามสอง
โอ้ จำเลขดิ <laughs> เออรุ่นสามสิบสองปัจจุบันนี้อายุเท่าไหร่ครับ
ปีนี้ก็เจ็ดแปดแล้วค่ะ
โอ้โหนี่เห็นไหม
แปดแล้ว
รุ่นสามสิบสองอายุเจ็ดสิบแปดนี่ อ่าบอกให้ตัวเองนะ
ค่ะช่วยตัวเองก่อน
เออโอ
ตัวเองหายได้ใช้ได้
้ คุณยายละม่อม
แต่ก็ช่วยอีกคนหนึ่งที่เคยเอารูปมาให้อาจารย์ดูไงฮะ
เออ เออเออเป็นยังไงบ้างครับ
เขา ตอนวันนั้นครู หมอหมอฝากน้ำอ่ะก็เป่าแล้วเขาอาการ อยู่ไม่ได้เลย แล้วยายก็ใช้ไอ้คาถาระงับช้างได้นอนหน่อย
เออ คาถาประกำช้างสะกดช้าง
จ้าจ้าจ้า
อ่า
เขาก็สงบโอ้ยโล่งไปที
ไหนไหนควรทำอะไรควร
เขาเป็นอะไรอาการเขาเป็นอะไรครับ
เขาเป็น อะไรเนาะ
ต้นตรอดคิด
เส้นอะไรอักเสบอ่ะหมอทุกโรงพยาบาลไม่รับแล้ว
อืม
ตายลูกเดียว
อืม
ก็เลย ประกาศทางไลน์แล้วหมอหมอชินเนี่ยเขารับอาสาไปดูแลให้
หมอชินปากน้ำนะ
จ้าจ้าหมอชินปากน้ำช่วยกัน
อ่า อ่า
เสร็จแล้วก็บอกว่า โอ้แกแกใช้คาถาอะไรแกพลังจักรวาลหรืออะไร
เออเออ
อยู่ไม่ได้
อ๋อ
ร้อน แล้วไอ้
แต่เวลาไลฟ์สดทำไมมันช้าแท้
ภรรยาเขาก็โทรมาบอกไม่สบายใจทำไง
กว่าผมจะรับได้นะ
แล้ววันนั้นดูไลฟ์เขาบอกว่ามีคนหนึ่งเขาใช้ไอ้คาถาอะไรช้างเนี่ยฮะ
สามสี่โมง
ก็เลยลองเป่าให้เขาเขาได้สงบโอ้ดีใจ แต่ช่วยคนเดียว เพิ่งได้ช่วยคนเดียว
อันนี้ป่าทางออนไลน์เหรอครับ
ออนไลน์ค่ะ
ว้าว
มีรูปเขาไปดึงรูปออกมาแต่เราก็เป่าทางรูป
ขึ้นได้ จะทำออนไลน์ได้
ว้าว
ไม่รู้จะช่วยยังไงอาจารย์
อ่ะคนนี้รู้จักกันไหม
จ้า
คนนี้รู้จักกัน
โอ้สนิทกันมานานแล้ว
อ๋อ อืม
ก็ดีใจ โอ้พี่หนูไม่ได้หลับได้นอนเลยแกร้อนรนอยู่ไม่ได้
เออ
เออทำไงเนาะหมอชินก็บอกว่าเขาอัดพลังแรงๆจะได้ไปกระทุ้งโรคให้ออกเร็วๆไม่เข้าใจ
เออ
ก็เลยเคยฟังอาจารย์อาจารย์บอกว่า รักษาคนนี้บอกคืนนี้เจ็บหนักนะ
อืม
ก็เลยเอาอันนี้ไปบอกเขาบอกน้องใจเย็นๆเดี๋ยวคงดีขึ้นเพราะว่า
อืม อืม
คาถากำลังไปทำงาน ก็เลยไม่รู้ช่วยยังไงก็เอานั่นไปแล้วก็สักพักไปถามเขาก็บอกว่า โอ้ค่อยยังชั่วได้นอนหน่อย
ว้าว อันนี้คุณยายละม่อมใช้คาถาสะกดช้างคาถาประกำช้างบทเดียวเหรอ
จ้า จ้าบทเดียวบทเดียวก็ไม่รู้จะเอาอะไร
ว้าว <laughs>
เคยฟังอาจารย์แล้วก็ลองทำดูสิเผื่อมันได้ผล
เออ
ก็ เขาเขาก็เออโอเคเขา สงบลงก็สบายหน่อย
อ่าเขาเป็นมานานแค่ไหนแล้วที่อาการนี้เขาเป็น
เกือบปีเป็นปีแล้วอาจารย์
อืม
เขาเรียกพลังไอ้อะไรอักเสบอะ
อ่า
ปลาย เส้นเกี่ยวกับสมองเนี่ย
อ๋อ
เคยเอารูปมาให้อาจารย์ดูอาจารย์บอก
เออ
ก็ตอนแรก
ที่เขานอนติดเตียงใช่ไหมผู้ชายคนนั้นอ่าอ่าจำได้อ่า
จ้าติดเตียงใช่ใช่ค่ะ
อ่า
ก็เลยได้ช่วยกันตรงนี้
โอ้โห สาธุด้วยสาธุด้วย
ค่ะค่ะ
ไม่ธรรมดานะคุณยายละม่อมเป็นเสกศาสตร์รุ่นที่เท่าไหร่ครับ จำได้ไหม
สามสอง
โอ้ จำเลขดิ <laughs> เออรุ่นสามสิบสองปัจจุบันนี้อายุเท่าไหร่ครับ
ปีนี้ก็เจ็ดแปดแล้วค่ะ
โอ้โหนี่เห็นไหม รุ่นสามสิบสองอายุเจ็ดสิบแปดนี่ อ่าบอกให้ตัวเองนะ
ค่ะ ค่ะช่วยตัวเองก่อน
เออโอ้ คุณยายละม่อม
แต่ก็ช่วยอีกคนหนึ่งที่เคยเอารูปมาให้อาจารย์ดูไงฮะ
เออ เออเออเป็นยังไงบ้างครับ
เอ้า ตอนวันนั้นครู หมอหมอฝากน้ำอ่ะ ก็เป่าแล้วเขาอาการ อยู่ไม่ได้เลย แล้วยายก็ใช้ไอ้คาถาระงับช้างได้นอนหน่อย
เออ คาถาประกำช้างสะกดช้าง
จ้าจ้าจ้า
อ่า
เขาก็สงบอุ้ยโล่งไปที
เขาเป็นอะไรอาการเขาเป็นอะไรครับ
เขาเป็น อะไรเนาะ เส้นอะไรอักเสบอ่ะหมอทุกโรงพยาบาลไม่รับแล้ว
อืม
ตายลูกเดียว
อืม
ก็เลย ประกาศทางไลน์แล้วหมอหมอชินเนี่ยเขารับอาสาไปดูแลให้
หมอชินปากน้ำนะ
จ้าจ้าหมอชินปากน้ำช่วยกัน
อ่า อ่า
เสร็จแล้วก็บอกว่า โอ้แกแกใช้คาถาอะไรแกพลังจักรวาลเลยอะไร
เออเออ
อยู่ไม่ได้
อ๋อ
ร้อน แล้วไอ้ ภรรยาเขาก็โทรมาบอกไม่สบายใจทำไง แล้ววันนั้นดูไลฟ์เขาบอกว่ามีคนหนึ่งเขาใช้ไอ้คาถาอะไรช้างเนี่ยฮะ ก็เลยลองเป่าให้เขาเขาได้สงบดีใจ ได้ช่วยคนเดียว เพิ่งได้ช่วยคนเดียว
อันนี้ป่าทางออนไลน์เหรอครับ
ออนไลน์ค่ะ
ว้าว
มีรูปเขาไปดึงรูปออกมาแต่เราก็เป่าทางรูป
ซึ่งแก แกทำออนไลน์ได้
ว้าว
ไม่รู้จะช่วยยังไงอาจารย์
<laughs> อ่ะคนนี้รู้จักกันไหม
จ้า
คนนี้รู้จักกัน
โอ้สนิทกันมานานแล้ว
อ๋อ อืม
ก็ดีใจ บอกว่าพี่หนูไม่ได้หลับได้นอนเลยแกร้อนรนอยู่ไม่ได้
เออ
เออทำไงเนาะหมอชินก็บอกว่าเขาอัดพลังแรงจะได้ไปกระทุ้งโรคให้ออกเร็วๆไม่เข้าใจ
เออ เออ
ก็เลยเคยฟังอาจารย์อาจารย์บอกว่า รักษาคนนี้บอกคืนนี้เจ็บหนักนะ
อืม
ก็เลยเอาอันนี้ไปบอกเขาบอกน้องใจเย็นๆเดี๋ยวคงดีขึ้นเพราะว่า
อืม อืม
คาถากำลังไปทำงาน ก็เลยไม่รู้ช่วยยังไงก็เอานั่นไปแล้วก็สักพักไปถามเขาก็บอกว่าโอ้พอยังชั่วได้นอนหน่อย
ว้าว อันนี้คุณยายละม่อมใช้คาถาสะกดช้างคาถาประกำช้างบทเดียวเหรอ
จ้า จ้าบทเดียวบทเดียวก็ไม่รู้จะเอาอะไร
ว้าว <laughs>
เคยฟังอาจารย์แล้วก็ลองทำดูสิเผื่อมันได้ผล
เออ
ก็ เขาเขาก็เออโอเคเขา สงบลงก็สบายหน่อย
อ่าเขาเป็นมานานแค่ไหนแล้วที่อาการนี้ก็เป็น
เกือบปีเป็นปีแล้วอาจารย์
อืม
เขาเรียกพลังไอ้อะไรอักเสบอะ
อ่า
ปลาย เส้นเกี่ยวกับสมองเนี่ย
อ๋อ
เคยเอารูปมาให้อาจารย์ดูอาจารย์บอก
อ่า
ก็ตอนแรก
ที่เขานอนติดเตียงใช่ไหมผู้ชายคนนั้นอ่าอ่าจำได้อ่า
จ้าติดเตียงใช่ใช่ค่ะ
ติดเตียง
อ่า
ก็เลยได้ช่วยกันตรงนี้
โอ้โห สาธุด้วยสาธุด้วย
ค่ะค่ะ
ไม่ธรรมดานะคุณยายละม่อมเป็นเสกศาสตร์รุ่นที่เท่าไหร่ครับ จำได้ไหม
สามสอง
โอ้ จำเลขดิ <laughs> เออรุ่นสามสองปัจจุบันนี้อายุเท่าไหร่ครับ
ปีนี้ก็เจ็ดแปดแล้วค่ะ